วิธีสมัครและลงทะเบียนใช้งาน Panda Remit ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากทาง App Store หรือ Google Play หรือสแกน QR Code สมัครวันนี้ เพื่อรับสิทธิ์ยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนเพิ่ม เลือกประเทศต้นทางการโอนเงิน เลือกวิธีการลงชื่อเข้าใช้ ตัวอย่างการลงทะเบียนโดยเบอร์โทรศัพท์ การตั้งรหัสผ่านเข้าสู่ระบบ กดตรวจสอบเพื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้โอน กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้โอนเงินให้ครบถ้วนและถูกต้อง กรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ตัวอย่างเอกสารที่ใช้ในการยืนยันตัวตน ตัวอย่างการถ่ายภาพบัตรในการยืนยันตัวตน กดเพิ่มผู้รับเงินในระหว่างที่ระบบทำการตรวจสอบบัญชี กดเพิ่มผู้รับเงินเพื่อกรอกข้อมูลผู้รับเงิน เลือกประเทศปลายทางของผู้รับเงิน เลือกธนาคารที่ใช้ในการรับเงิน นี่คือตัวอย่างในการกรอกข้อมูลผู้รับเงินปลายทาง กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนและถูกต้อง และอย่าลืมเลือกเหตุผลในการโอนเงินค่ะ กดยืนยันข้อมูลเพื่อเป็นการยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดถูกต้องและครบถ้วน หลังจากที่ระบบทำการตรวจสอบ และยืนยันว่าถูกต้อง สามารถทำการโอนเงินข้ามประเทศได้เลยค่ะ Panda Remit สวัสดีค่ะ